สวัสดีครับ ผมพิเชษสมบัติผู้จัดการฝ่ายขายจากโตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์นะครับ ก็วันนี้ก็มาพบกับ FORTUNER สองจุดสี่ LEGENDER นะครับ ตัวเริ่มต้นขับขับเคลื่อน สอง ล้อนะครับ ก็คือราคาปัจจุบัน หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นสามพัน นะครับ ถ้าเป็นตัวสีขาวมุกหลังคาดำนะครับ มาดูกันว่าคันนี้เราแต่งเอาใจคุณพ่อบ้านสายซิ่งสายสปอร์ตนะครับผม เพิ่มพิกัด เรียกว่าอะไรความนุ่มนวลวิ่งปกติก็นุ่ม ความเร็วก็รองรับความเร็วแบบในโหมดแบบสปอร์ตได้อย่างเต็มพิกัดนะครับมาดูกันว่า คันนี้มีการ แต่งอะไรบ้างอัปเกรดอุปกรณ์อะไรกันบ้างทำให้รถคันนี้ออกมาแนวดุดันนะครับ พร้อม เอาใจความเป็นสปอร์ตของอ่าลูกค้านะครับ เริ่มกันด้านหน้าเลยนะครับคันนี้ก็คืออย่างที่ผมบอกแต่งจาก สองจุดสี่ LEGENDER นะครับ สี่คูณสอง ก็ เปลี่ยนนะครับ อัปเกรดด้านหน้าเป็นอ่า จี อาร์ Sport นะครับโทนคุมโทนดำนะครับ เพิ่มความดุดันให้กับตัวรถนะครับ ก็คือมีกรอบไฟตัดหมอก จี อาร์ นะครับผมอ่าอันนี้ก็คือเป็น part แท้ที่เราติดตั้งให้นะครับ ช่องลมด้านหน้าก็เป็น จี อาร์ Sport โทนดำนะครับผม ตัวนี้ลูกค้าเลือกได้ว่าจะเอาเป็นแบบโทนดำหรือว่าตัดสีตาม จี อาร์ Sport ตัวท็อปก็ได้นะครับอ่าสิ่งที่บ่งบอกความความเป็นซิ่งของรถคันนี้ก็คือ ฝากระโปรง Kevlar นะครับผมคาร์บอน Kevlar ตรงนี้ก็คือ อติดตั้งให้นะครับ เพิ่มอารมณ์สปอร์ตของตัวรถนะครับ แล้วก็เรียกว่า เห็นเลยว่ารถคันนี้มาแบบแรงแน่นอนนะครับ ถ้าเป็นรถทรงนี้มานะครับอนอกจากเราแต่งตัวบอดี้ของรถออกแนวสปอร์ตดุดันแล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือตัวช่วงล่างนะครับผม อ่าช่วงล่างคันนี้ก็ติดตั้งนะอ่าโช้คสปริง Profender นะครับอ่าด้านหน้าคือจะเป็นอ่าตัว Queen Series นะครับปรับได้ สิบหก ระดับนะครับผมส่วนด้านหลังก็คือจะเป็นตัว Sub Tank Piggyback นะครับปรับได้ แปด ระดับ แล้วก็จะทรงโหลดนะครับ ด้านหน้าโหลดลงอ่าประมาณนิ้วครึ่งนะครับผมตรงนี้แล้วก็ด้านหลังก็ลง สอง นิ้วนะครับ พร้อมกับยางนะครับ อันนี้เดิม Legender จะเป็นขอบ ยี่สิบ นะครับ ถ้าเอาใจสายซิ่งครับ แนวสายหมอบก็ต้องเป็นยางขอบ สิบแปด นะครับผมก็ลายอ่านี่ครับสีน้ำตาลไหมอ่าตัว ที สามสิบเจ็ด นะครับเรียกว่าถ้าทรงแนวสปอร์ตสายซิ่งพ่อบ้านเนี่ยก็คือล้อมันก็จะเป็นทรงนี้ออกมานะครับผมตรงนี้เราจัดให้นะครับผมอ่านะครับสังเกตรถได้ว่านะครับ พอจัดทรงมาแล้วก็จากอ่ารถที่มีความสูงครับทำให้รถมันมันโหลดลงครับเพิ่มเวลาขับขี่ความเร็วสูงก็เรียกว่ามีการทรงตัวที่ดีขึ้นนะครับเรียกว่าแต่งมาเป็นในสไตล์มอเตอร์สปอร์ตแบบเต็มพิกัดเลยนะครับผมอันนี้นะครับด้านหลังด้านหน้าก็พวกหลังคาดำมันก็เป็น Legender มาจากโรงงานครับพวกอันนี้ก็เราไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรนะครับคันนี้คือจะเน้นการทำช่วงล่างแล้วก็แต่งแบบในสไตล์สปอร์ตนะครับผมด้านหลังก็คือเป็นจะเป็น piggyback นะครับผมจะถ่ายด้านหลังจะเห็นกว่านะครับผมนะครับ อันนี้นะครับถ่ายให้ดูเลยนะครับคันนี้นะครับ มาดูกันต่อเลยด้านหลังก็ไม่เปลี่ยนอะไรครับ ยกเว้นโลโก้แก้วอัปเกรดขึ้นมานะครับโดยโดยรวม Legender จะไม่มีโลโก้แก้วหลังก็สามารถติดตั้งเพิ่มนะครับ พร้อมเพจแห่งความแรงนะครับ จี อาร์ Sport นะครับ เรียกว่าถ้ามีสัญลักษณ์ตรงนี้บอกได้เลยว่ารถคันนี้มาแบบแรงๆ พร้อมความแรงแบบสปอร์ตนะครับผม อันนี้ก็ให้ดูนะครับ แล้วก็ diffuser หลังนะครับเป็น จี อาร์ Sport อันนี้คือเราเรียกว่าแต่งในสไตล์ จี อาร์ Sport พร้อมในสไตล์สายซิ่งด้วยกันนะครับผม อันนี้ครับจัดให้แบบเต็มๆเลยนะครับผมตรงนี้ อ่า Legender นะครับก็คือให้ดูภายในนิดนึง Legender ก็คืออ่าเบาะภายในคือจะเป็นสีดำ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 ตัดแดงครับเพิ่มอารมณ์สปอร์ตให้กับตัวรถพร้อมกับไฟ Ambient Light นะครับอ่าตรงแถบด้านข้างตรงนี้ครับจะให้อารมณ์สปอร์ตในการขับขี่ส่วนอุปกรณ์ความปลอดภัยไม่ต้องห่วงครับ จัดมาเต็มอยู่เลยครับ ระบบ Safety Sense ของ Toyota แล้วก็ถุงลมนิรภัยระบบ เอ บี เอส คืออุปกรณ์ความปลอดภัยมาตรฐานในขั้นสูงก็คือ Toyota จัดมาให้อยู่แล้วครับ Dynamic Radar Cruise Control ครับก็มาในรุ่นเริ่มต้นของ Legender แล้วนะครับ ให้ดูรถดูความซิ่งของคันนี้แล้วดูความเป็นมอเตอร์สปอร์ตของคันนี้นะครับก็ถ้าอยากได้แบบนี้นะครับไม่ไม่ต้องเพิ่มตังค์บาทนะครับผู้จัดการพิเชษจัดให้แบบนี้เลยนะครับ ก็คือราคาไม่มีบวกเพิ่มครับลูกค้าออกรถ Legender สองจุดสี่ จัดให้แบบนี้เลยเรียกว่าเอาใจสายซิ่งสายสปอร์ตนะครับไม่ต้องเพิ่มตังค์เลยสักบาทนะครับ นะครับตรงนี้เรียกว่าโปรโมชั่นเรา จัดให้เป็นพิเศษนะครับผมก็คือแล้วก็มีบริการหลังการขายมีประกันคุ้มครองอุปกรณ์ตกแต่งให้ครับเรียกว่าขับรถไปใช้ได้อย่างสบายใจนะครับตรงนี้เราจัดให้ครบจบที่เดียวนะครับที่โชว์รูมโตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์นะครับถ้าลูกค้าต้องการแบบนี้เราจัดให้เลยไม่บวกราคาเพิ่มนะครับเซตนี้เลยให้ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ฝาคาร์บอนนะครับชุด จี อาร์ Sport หน้าหลังแล้วก็ ตัว โช้ค Profender นะครับหน้าหลังแล้วก็จัดทรงแบบนี้เลยล้อแบบสไตล์นี้เลยนะครับเรียกว่าจัดให้ครบนะครับตรงนี้ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็ซื้อได้นะครับมีบริการไฟแนนซ์นะครับถึงที่บ้านที่ทำงานเลยนะครับผมแล้วก็ ถ้าไม่สะดวกมารับรถก็สามารถใช้บริการรถสไลด์ส่งถึงหน้าบ้าน ได้นะครับเรียกว่าเราบริการแบบ one stop service นะครับจัดส่งให้แต่งให้เท่ๆสปอร์ตดุดันเอาใจพ่อบ้านสายซิ่งสายสปอร์ตนะครับผมก็ ทักทายขอใบเสนอราคาได้นะครับใน ไลน์ Official นะครับ แอส ไซ พิเชษนะครับ หรือโทรมาได้ครับผมเบอร์ตามที่ขึ้นในหน้าจอครับ ศูนย์ แปด หก สาม สาม สี่ สี่ แปด สอง เจ็ด นะครับก็ฝากติดตามช่องโตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์นะครับผมอ่าอันนี้ก็คือถ้ามีรถที่แต่งแนวสปอร์ตแนว แนวที่เรียกว่าเป็นแนวทางในการทำให้ลูกค้าออกรถได้แล้วก็ขับขี่ ในการใช้งานได้ตรงอย่างที่ใจต้องการเราผู้จัดการพิเชษจัดให้อยู่แล้วนะครับเพราะว่า FORTUNER ถ้าออกจากโชว์รูมโตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์เรียกว่า เป็นได้อย่างใจที่ลูกค้าต้องการนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม